มาดูลูกโทษที่จุดโทษครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะเอเวอร์ตัน จะเป็นทางฝั่งของแมนยูไนเต็ดนะครับยิงก่อนครับมาคัสแรดฟอร์ดครับอยู่ที่บอล แรดฟอร์ดโยกไปซ้ายก้มหน้าแล้วยิงนิ่มๆเข้าไปครับมา ตัดเข้าไปกลางประตูแล้วครับทางด้านของมาคัสแรดฟอร์ดครับ เอาละครับมาดูคนแรกของเอเวอร์ตันครับเป็นทางด้านของแม็กนิวยิงจังหวะนี้เรียบร้อยครับ ไปคนละทางนะครับจังหวะนี้ครับดาวิดเดเกอา แอนโทนีครับ คนที่สองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดละครับโอ้โห มาหมดสิทธิ์ไปเลยครับพิกฟอร์ดครับ โอ้ยิงได้เยี่ยมมากครับแอนโทนี ดูกูเร่ครับ ขยับมาแล้วยิงเรียบร้อยครับไม่พลาด ตีเสมอเป็น 2-2 ครับดูกูเร่ เจดอนซานโช ก้มหน้าแล้วยิงโอ้โหชนคานครับซานโช โอ้พลาดจุดโทษครับ เอาละครับคนที่3ของเอเวอร์ตันครับยิงเข้าเพื่อขึ้นนำครับดอมินิกคาเบิร์ตเลวินโอโหไม่เข้าครับมา โอ้ไปติดเซฟดาวิดเดกาครับ เอาละครับมาดูคนที่4ของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันหน่อยครับบรูโน่ ฟาร์นันด์ โยกไปซ้ายหยุดหนึ่งจังหวะแล้วยิงนิ่มๆเข้าไปครับตรงกลาง ขึ้นนำเป็น3-2ครับ คนที่4ของเอเวอร์ตันครับ เป็นทางฝั่งของการนาเกโอ้โห ไม่เข้าครับ เอาละครับแล้วคนต่อไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยิงเข้าเพื่อปิดเกมครับ จะทำได้หรือเปล่าครับทางฝั่งของคริสเตียนเอริกเซนครับ ยิงเข้าชนะเลยนะครับจังหวะนี้เอริกเซนขยับมาแล้วไม่เข้าครับโอ้โหเอาละครับพิกฟอร์ด เซฟเอเวอร์ตันได้ครับจังหวะนี้ แต่ต้องมาลุ้นคนต่อไปเลยครับเอเวอร์ตันไม่เข้าแพ้นะครับ กอร์ดอนครับเข้าเพื่อสู้ต่อครับ กอร์ดอนยิงลูกนี้นิ่มๆเข้าไปครับเอเวอร์ตันกลับคืนสู่เกม เอาละครับมาดูคนที่6ครับคาเซมิโร่ มุมไหนครับคาเซมิโร่ย่องมาแล้วนิ่มๆเข้าไปครับ หลอกหน้าเท้านี่หลงไปเลยครับ แล้วคนต่อไปของเอเวอร์ตันไม่เข้าแพ้แล้วครับจังหวะนี้ โอนาน่าครับเข้าเพื่อสู้ต่อครับ อยู่ที่เดเกอาแล้วครับลูกนี้โอนาน่าซัดจังหวะนี้โอ้โห เกือบเซฟได้เหมือนกันครับเดเกอา เอาละครับตีเสมอเป็น4-4ครับ คนที่ 7 ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับไทเรลมาลาเซียยิงลูกนี้ไปคนละทางแล้วครับ ขึ้นนำเป็น 5-4 ครับแล้วคนต่อไปของเอเวอร์ตันไม่เข้าแพ้เลยครับ เป็นกรอดฟี่ครับเข้าเพื่อสู้ต่อครับกรอดฟี่ยิงลูกนี้เดกาปัดได้ครับโอ้โห ก็เป็นทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเฉือนเอาชนะลูกโทษที่จุดโทษเอเวอร์ตันไปครับในการจำลองการยิงจุดโทษก่อนเกมการแข่งขันครับ FA Cup ค่ำคืนนี้ครับผม สตรีมสดทุกวันที่เพจ Redfox นะครับ